ปลาไม่ได้ปลามันมันนะครับเนี่ยนานี่ เบิ่งครับมาเบิ่งครับ โอ้ปลาตัวนี้
สี่ร้อยครับสี่ร้อย <laughs> จะเอา
อ่า ตัวเดียวโอ้ อิ่มครับอิ่มรุ่นนี้อิ่มหลายคนเลยฮะ อ๋อเบิ่งช็อปตลาดปลาข้างบนครับ เออ ช็อปตลาดปลาข้างบนปลาขายดีแห้งครับมื้อนี้ ปลาไม่ได้ปลามันมันนะครับเนี่ยนานี่
ขายพ่นมาเจ้าตัวใด
โอ้ย นี่ปลาเศร้าโศกพร้อมมึง
<laughs>
หรือภาษาอังกฤษ twenty โศก ปลาขาวครับปลาขาวปลาขาวร่วมครับปลาขาวร่วม ขาวร่วม โอ้คึกคืนครับข้างบนคึกคืน คึกคืนครับคึกคืนตลาดปลาข้างบนเนี่ย คึกคืนครับคึกคืนตลาดปลาเมื่อนี้ มีแต่ปลามันมันเด้อครับนี่ ปลามันแล้วเนาะ เบิ้งสวายไง มันแพ็คถุงใส่อย่างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สวายไง กำลังสั่ง
ขอบคุณค่ะ ปลาพี่เด้อนี่
ครับ